โอ้โห เยี่ยมแซ่บเลยงานนี้
MK พาพี่พาน้องมากิน MK สุกี้ แซ่บพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมทุกคนครับวันนี้พาพี่น้องมากิน MK ครับ MK สุกี้ครับวันนี้พาพี่น้องมากิน MK สุกี้มีหลายอย่างพี่น้องมีเป็ดย่างมีหลายๆอย่างพี่น้อง
อันนี้คือเห็ดลิ้นจือใช่ไหมจะตก
อื้อหือ พี่น้อง เป็ดย่างพี่น้อง โอ้ย <laughs> เป็ดตกพี่น้อง น้องเป็ดย่าง
แซ่บ แซ่บมาก
อื้อหือ พี่น้อง เป็ดย่างพี่น้องเป็ดย่าง เนื้อฉ่ำๆพี่น้องเนื้อฉ่ำๆเลยครับ มันถ่ายลำบากพี่น้องมันอยู่ในห่าง มันอยู่ในห่างก็เลยถ่ายลำบากพี่น้อง จะได้ขอโทษขออภัยพี่น้องได้พี่น้องเด้อ
อร่อยมาก ร้อนนะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
อาจารย์ไม่เยอะ
พาพี่น้องมาข้างนอก กิน MK แซ่บปะ
ก็นึกลง TikTok ไม่ลง TikTok ดีกว่า พี่น้อง สำหรับคลิปกิน MK ก็ซ้ำหนึ่งก็พี่น้องเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าคนหลายพี่น้อง
แม่พี่น้องมากิน MK
คนมันหลายครับพี่น้องสำหรับกิน MK กิน MK กับซ้ำหนึ่งก่อนเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ